สวัสดีครับตากับยายและนะปอเดี๋ยวนัดจะไปแอวหาแล้วครับโอ้บุญบุญลูกบุญบุญ บุญบุญตาเอ ตาเอ นะนะตาเอจ้า ไหนลูก ตาเอ โดนัทจะไปไหนนะลูกโอ้บูบู ลูก ไหน ตาเอ มานะแม่นะนะนะ แต่ ตาเอ ตาครับพี่ตา วันนั้นจะไปเอวทั่วบ้านก่อน นะวันนั้นจะไปออทั่วบ้านเลย เออจะมาเอวหาโดนัทฮะ จะจะเอวหาโดนัทฮะ
น้องให้มันได้ยินเสียงมันได้กะ
อ่าไปไหนลูกน่าจะไปไหนเนาะน่าจะไปเอ้ยได้แล้วจ้ะ อาตาตา สวัสดีครับจ้าลูก โอ้บูบู ลูก เออน่าจะไปไหนนะ ฮะ
เนี่ยเอามาไกลๆให้ลูก
เยอะ
ถ่ายกับพี่เดียมา ถ่ายกับพี่เดียตัว
ยิ้มหวานลูก ยิ้มหวานกันจ๊ะอี สวัสดีค่ะเออลูก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกนะปอ หนูรักตะกร้า
จ๊ะอี อาจารย์ฮอนี่อมัวจิตา เอาลูกเอานะอาตาตาจ๊ะอา อานัทบูบู
โอ้
มาทางหน้ามาทางหน้าลูกมาทางหน้าทางหน้า นัดมาตรงนี้นัดนัดมาหาแม่
โอ้
มาหาแม่เร็วนัดนัดมาหาแม่ลูก นัดนัด come on นั่นแหละ นัด come on come on
มานี่เร็วอาจารย์หลวงมานี่ลูก กระใจ ใจใจ ใจใจใจ ใจใจใจ ใจ ตาอีเอา แล้วจะไปไหนน่ะฮะฮะอันนี้จะไปไหนนี่ ไปไหนน่ะ เออโดนัทเดินได้แล้วจ้ะโดนัทเดินได้เลยครับ อาจูดูลูกอาสวัสดีครับ ว้าย
พอละ